สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาในหัวข้อ คุณมีเซนส์หรือเปล่านะคะ เซนส์ของคุณแม่นยำหรือไม่นะคะ มาดูกันนะคะ มาเลือกกันนะคะ อันนี้จะเป็นการเปิดโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ สามารถดูได้ทุกคนนะคะ และ เมื่อ ผ่านมาแล้วเจอคลิปนี้นะคะ สามารถกดเลือกได้เลยนะจ๊ะ จะดูได้ตลอดเลยนะคะ เลือกกันนะคะว่าคุณมีเซนส์หรือเปล่าสัมผัสที่หกเซนส์คุณแม่นยำแค่ไหนนะคะ มาเลือกกันนะคะ จะมี พี่หินให้เลือกทั้งหมด สามสีนะคะ สีขาวนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้นะคะ Tiger Eye และสีชมพูนะคะ มาเลือกกันนะคะว่าจะ เลือกสีไหนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกพี่หินสีใสๆอย่างนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าคุณมีเซนส์หรือเปล่าสัมผัสที่หกของคุณแม่นยำหรือเปล่านะจ๊ะนะ เขาบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีเซนส์เนาะคำพูดของคุณหรือว่าวาจาของคุณจะศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าคุณได้รับการปฏิบัติให้มากนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ถือว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์และมีพลังที่ดีเลยนะคะ คุณจะสัมผัสได้หลายๆอย่างที่คุณเห็นที่คุณคาดคะเนมักจะเกิดขึ้นจริงในวันข้างหน้านะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีเซนส์มีพลังเยอะเลยนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยติดตามคุณนะคะ เป็นอ่า คนที่อยู่ในอดีตชาติหรือครูบาอาจารย์ของคุณนั่นเองเป็นผู้ชายนะคะ ลักษณะก็เป็นผู้ชายที่สูงอายุนะคะ ถือไม้กระเท้าและก็เป็นคนที่มีพลังมากๆเลย เป็นครูบาอาจารย์ของคุณนั่นเองนะคะ เซนส์ของคุณจะไปทางด้านอ่า สิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ดีมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คือเซนส์ของคุณจะบอกล่วงหน้านะคะ ดังนั้นนะ ถ้าคุณปฏิบัติมากเท่าไหร่จะยิ่งทำให้คุณมีสื่อสัมผัสมีเซนส์สัมผัสที่หกและแม่นยำได้ มากขึ้นกว่าเดิมจ้า สำหรับคนที่เลือกพี่หิน Tiger Eye หรือว่าสีเหลืองนั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่าเซนส์ของคุณเป็นยังไงนะคะ บอกเลยว่าเซนส์ของคุณเป็นลักษณะของคนที่เอ่อบางครั้งนะ มันมีลางมาบอกเหตุนะคะ แต่คุณทำเป็นไม่สนใจไม่รู้ไม่ชี้นะ เซนส์ของคุณจะบอกว่าเอ่อมีพลังงานที่อ่อนมากๆนะคะ คุณมีเซนส์แต่ต้องปฏิบัติให้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าคุณจะเชื่อใจใครง่ายนะคะ จนเป็นเหตุทำให้ตัวเองต้องมานั่งร้องไห้เสียใจหรืออมีความผิดหวังเกิดขึ้นใน ชีวิตของคุณค่อนข้างมากนะคะความผิดพลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าคนในครอบครัวดังนั้นนะคะสิ่งที่ให้พึงปฏิบัติคือพยายามที่จะเสริมบุญบารมีและก็ฝึกฝนสักนิดหนึ่งนะคะเซนส์ของคุณจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าพลังงานอ่อนมากๆนะคะมีความเหนื่อยล้าและก็มีความที่แบบว่าคิดถดถอยท้อแท้ในใจนะคะดังนั้นคนที่เลือกพี่หินสีเหลืองหรือ Tiger Eye นะคะสู้ๆนะคะคุณสามารถฝึกฝนเรื่องเซนส์ได้นะคะสัมผัสที่หกก็คือการรู้เท่าทันคนอื่นค่ะ สำหรับคนที่เลือกพี่หินสีชมพูนะคะมาดูกันนะคะว่าคุณมีเซนส์หรือเปล่านะคะอ่าแน่นอนละนะคะคุณมีพลังนะและคุณก็สามารถขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ดีด้วยนะคะถ้าคุณไม่หมดกำลังใจนะคะบอกเลยนะคะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในเมื่อบางครั้งนะคุณคิดว่าเออฉันไม่เหลืออะไรแล้วฉันฉันหมดหวังละฉันคงไปต่อไม่ได้ฉันกำลังจะล้มนะคะบอกเลยว่าคุณไม่ได้ล้มแน่นอนนะคะจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์คุณแน่นอนนะคะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เซนส์อ่าบอกว่าคุณนะเป็นคนเก่งคนฉลาดนะคะดังนั้นนะใช้ให้เป็นประโยชน์กับเซนส์ของคุณที่คุณมีคุณสามารถศึกษาแล้วนำไปต่อผลต่อกำไรคุณสามารถศึกษาด้านโหราศาสตร์ด้านที่เกี่ยวกับไพ่ยิปซีได้ด้วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าช่วงนี้คุณปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดคุณจะมีเกณฑ์มีโชคแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาตอบแทนในชีวิตคุณค่ะ ฝากกด subscribe กด อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพราะว่าเพิ่งทำคลิปเนาะกดติดตามพี่หมอด้วยนะคะอาจจะแบบทำแล้วตะกุกตะกักบ้างนะคะต้องขออภัยนะคะถ้าอ่า ถูกใจคลิปนี้นะคะคอมเมนต์บอกด้วยนะคะจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขนะจ๊ะในข้อผิดพลาดต่างๆนะคะ